ต้องเป็นพลาสติกแข็งพลาสติกเคลือบ กระเบื้องเคลือบกระจก นะได้หมด ยกเว้นอะไรครับโลหะนะครับอันนั้นห้ามเลยเป็นทำปฏิกิริยาให้ดำถ้าเป็นขวดพวกนี้นะจะยิ่งอยู่ได้นานเลย นะไม่ต้องกลัวว่าจะเปิดฝาไม่ได้ ฝามันมีอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหม ถ้ามันเปิดไม่ได้เราก็ตัดทิ้งนะเปลี่ยนขวดใหม่ อยู่ได้เป็นปีๆ 3-4 ปีนี่สบายเลยมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย
ผสมแล้วเนี่ยเหรอคะ
ผสมแล้วนะครับนะทีนี้วิธีผสมก็ว่าแอลกอฮอล์นี่มันยังเป็นเรื่องของน้ำอยู่ใช่ไหมมันเข้ากับน้ำได้ไหมได้ ได้ฮะแอลกอฮอล์เข้ากับน้ำได้เพราะฉะนั้นแล้วมันมีน้ำอยู่ไม่ต้องมีซีเรียสแต่ถ้าเป็นทินเนอร์ไม่ได้นะครับ ก็จับกลวยเหมือนเดิมจับกลวย นะนี่1 กิโล นะ ก็มีราคาประมาณ300 กว่าบาทจนถึง550 600ก็เลือกเอา ดีไม่ดีก็โดนปลอมนะ
ไปหาซื้อได้ที่ไหนอาจารย์
ทั่วไป
ทั่วไป
อาจารย์ครับอันนี้ดูยังไงว่าเป็นของจริงของปลอมมันไม่เห็นมีสลากไม่เห็นมีอะไรเลย
ของดี คือเขาจะบอกว่าเลยตานกนางแอ่น
นกนางแอ่น
นะครับ
ชะแลกตานุรังแอน
จะแรกนกนาง
เนี่ยมาถ่ายรูปไว้นะ
เป็นดูเลยเหรอ
ไหนมาถ่ายรูปไว้ เห็นยังนกนางแอ่น
นางแอ่น
ในหนังสือก็จะบอกไว้เลยนะครับว่าตานก
อ๋อ
อ๋อถ้านุแอนถือว่าโอเค
นางแอ่น นะ
อาจารย์
ใช่ไหมครับ
อย่างโต๊ะขนาดนี้ใช้เยอะแค่ไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งถามเอานี่ก่อนนะดูผสมก่อนนะ
อย่าเพิ่งถามนะเอาอย่างนี้ก่อนโอเค
บ้านใครที่มีเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับคุณบ่งไว้ไม่เสีย นะนึกอะไรไม่ออกเอาชะแล็กมาทาสร้างความแข็งแรงให้งาน
อืม
อายุยืดอายุการใช้งานออกไป เพราะชะแล็กมันมีคุณสมบัติเป็นอะไรด้วยกาวนะครับนะ
อ่า
เสร็จแล้วใส่แอลกอฮอล์แค่ไหนประมาณ5 ลิตรขวดนี้กี่ลิตรครับ
5 ลิตร 6 ลิตรอันนี้ 6 ลิตร
6 ลิตรนะ ภาชนะเนี่ยคุณต้องเลือกใช้นะครับแล้วตัวนี้มาใส่ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเวลาเทภาชนะออกจากปี๊บ จับมันนอนลงไป นะยกนะให้อยู่ในขอบกระดกขึ้นมานะกันการหกนะครับเนี่ย เห็นไหม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหกเรี่ยราดนะครับเนี่ยก็จับมาใส่ เนี่ยถ้าเราทำงานพวกนี้เป็นต้นทุนหมดนะ อย่าไปคิดว่าหกเรี่ยราดนิดหน่อยเวลาเราทำงานเองมีความหมายมากเลย นะแม้กระทั่งล้างแปรงที่แล้วล้างออกมาแล้วเนี่ย
แอลกอฮอล์นี่ปีประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ประมาณ380
อ๋อ
พวกนี้ไม่ทำลายสุขภาพนะมือจุ่มอะไรมันก็เป็นธรรมชาตินะ
อืม โอ้งั้นวันนี้พวกเราไม่เป็นโควิดเลย
ไม่เป็น
<laughs> แอลกอฮอล์
ทีนี้พอได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วเหรออาจารย์
แต่เราจะใส่ประมาณอีกประมาณครึ่งลิตรถูกไหมอย่าเพิ่งไปใส่พอดี
มาแล้วเหรอ
เราก็หันมาเขย่ามันก่อน
อ๋อ เขย่า
นะครับเนี่ย เขย่าให้มัน แตกตัว แค่นี้เขย่า ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงถ้าแดดดีๆเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้
อ๋อให้ตากแดด
พอบ่มปุ๊บเอาไปตั้งตากแดดไว้เลย นะมันจะทำปฏิกิริยาประมาณ1
อ๋อ
ชั่วโมงนำมาใช้งานได้แล้ว
นี่เรียกว่าบ่ม
นี่คือการเขาเรียกว่าศัพท์ช่างเขาเรียกว่าบ่มชะแล็ก
บ่มชะแลก
นะหรือทำละลายในภาชนะที่เป็นพลาสติกขวดน้ำอันนี้ขวดน้ำไหม
ขวดน้ำ
นะจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ให้มัน
อืม
กันการระเหยตัวได้ นะมันก็สามารถเก็บไว้ได้นาน
โอ้ ใช้ไม่หมดก็หยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็อย่างนี้ได้เลย
เมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยอย่างขวดเนี้ย ขวดนี้มันอยู่มานี่ขวดของเซเว่นใช่ไหม ไม่ใช่โฆษณาเขานะ
ค่ะ
มันอยู่มานานแล้วเนี่ยก่อนโควิดนะอาจารย์ก็ตั้งอยู่เงี้ย
โอ้ ก่อนโควิด
เมื่อเช้าอาจารย์หยิบมาเห็นไหมไปนี่ดูฝุ่นเนี่ย
ยังใช้ได้อ่ะ
อาจารย์บอกว่าก่อนโควิด2
มันก็ยังใช้ได้
ปี
เออก่อนโควิด 2 ปีอีกปาก็ไป4 ปี
คุณภาพมันก็ยังมีอยู่เดี๋ยวเราขวดนี้อาจารย์จะให้ออกมาใช้ก่อนเดี๋ยวเราเห็นว่ามันยังใช้ได้
โอ้
นะ เพราะฉะนั้นแล้วประโยชน์มันมีแค่อะไรครับ ประโยชน์มีแค่อะไร2 อย่างหนึ่งป้องกันอะไรครับ เชื้อราสองป้องกันยางไม้แต่ตัวเขาเองมีคุณสมบัติพิเศษก็คือ
ป้องกันเชื้อรา
เป็นกาว
เขาเป็นกาวด้วย
คำว่าป้องกันยางไม้แปลว่าอะไรอาจารย์
คือแสดงว่ามาสาย
มันเป็นยาง มันเป็นยาง
<laughs> สารภาพเลย
คือยางไม้เนี่ยไม้โดยธรรมชาติไม้ที่คุณแปรรูปมาแล้วนะมันไม่แห้งสนิท
อ่า อ่า อืม
มันมีความชื้นนะครับ
อืม
ถ้าคุณไม่ทาชะแลกเนี่ยนานๆไปมันจะเป็นลาดำๆให้เราเห็น
อ๋อ
ถ้ามีความชื้นเยอะมันจะขึ้นเยอะ
อันนั้นคือกันเชื้อรา
นั่นคือลาพันทาตัวนี้ไปแล้วไอ้พวกนั้นจะไม่เกิด
อะไรเกี่ยว
นะป้องกันเชื้อรา สองไม้เนี่ยมันมีความชื้นเมื่อดันยางออกมาพอมันดันยางออกมาสีที่ไปทาจับไว้มันก็แตกหลุด
อืม
แต่ถ้าเราเคลือบชะแลกไว้เนี่ย นะชะแลกมันเป็นยางไม้มันยืดหยุ่นได้ตามไม้ถูกไหม
อืม
มันก็ไม่สามารถให้สีแตกได้
อ๋อ
นี่คือกระบวนการขั้นตอนของชะแลกเดี๋ยวจะมีขั้นตอนแลกเกอร์ ขั้นตอนทา วานิชขั้นตอนทาสีย้อมไม้ คือตอนนี้เราเข้าใจว่า อุปกรณ์สีบางอย่างเราเรียกผิดมาตลอดเดี๋ยวเราจะเริ่มรู้แล้วนะทีนี้ย้อนมาดูที่ภาชนะคุณสังเกตภาชนะไหม เราเคยไปซื้อ ของที่บรรจุปี๊บไม่เคยสังเกตเลยมันมีพ่อค้าหัวใสนี่บอกไว้นะ เอาปี๊บที่ใช้แล้วสังเกตว่ามาเดินหาซื้อปี๊บใบละ15 บาท ไปบรรจุแอลกอฮอล์ใหม่ แอลกอฮอล์หัวแอลกอฮอล์มาครึ่งปี๊บใส่น้ำไปเท่าไหร่ครึ่งปี๊บไปขายคุณปี๊บหนึ่ง
สี
อ๋อ
นี่คือภาชนะเดี๋ยวนี้ถ้าบริษัทที่มีมาตรฐาน
โอเชียนอะแอลกอฮอล์
เขาจะ refill มาอย่างดีเลย
ใช่ไหมแอลกอฮอล์
แต่ก็ถึงบอกว่า ถ้าเราจะใช้งานสีให้ดีเนี่ย ปี๊บที่คุณเทหมดคุณควรจะเจาะรูซะ ป้องกันพ่อค้าหัวใสเอามา ขายคนอื่นต่อ ไปลดคุณภาพเพราะฉะนั้น ในงานสีเนี่ยมันมีวัสดุที่เทียมเยอะแล้วรวมทั้งงานไม้มันมีวัสดุที่เทียมเยอะอย่างไม้ที่วางอยู่เนี่ยเป็นไม้ยางพาราผสม ถ้าเราไม่สังเกตเราไม่รู้เลยมันผสมยังไง มันมีไม้ก้ามมีไม้ ยูคาลิปตัสปนมีไม้กระถินนรงค์ปนสีมันจะเปลี่ยนให้เราเห็นเลย นะครับนะเพราะเราถ้าเราทำมันอยู่เยอะเราจะเข้าใจมันอย่างเนี้ย ถ้าอาจารย์ใส่ชั้นใส่ ทรายไปสองขีดคุณรู้เรื่องไหม
รู้
ไม่รู้เรื่องหรอกจะรู้ต่อเมื่อมันไม่ละลาย
เพราะมันไม่ละลาย
พอไม่ละลายปุ๊บ จะคนขายว่ามันเป็นอย่างนี้แหละชะลักมันละลายไม่หมด นั่นคือวิธีการขายแล้ว
อืม
แต่ถ้าเป็นชะลักล้วนๆมันต้องทำไมครับ
ละลาย
ละลายหมดนะครับ โอเคนะเดี๋ยวอาจารย์อีก
อาจารย์เขาจะสังเกตยังไงว่ามันพร้อมใช้งานแล้ว
เดี๋ยวมันสักพักหนึ่งมาให้สังเกตดูว่าเนี่ย
ไม่มีกาก
มันละลายหมดแล้วเขย่าแล้วเนี่ยไม่มีเม็ดก็โอเคแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่นอนก้น
ก็คือไม่มี
อ๋อ
ไม่ตกตะกอนเนี่ยนี่ยังไม่ทันตากแดดเลยใช้งานได้แล้ว
ให้มันละลายหมด
แต่ถ้าเราไม่รีบนะ เราใช้งานพวกนี้บริเวณนี้ก็บ่งมันไว้ปิดฝาให้นั่นทิ้งมันเลย ลืมมันเลย เดี๋ยวมันก็ละลายหมดเองนะครับแต่ต้องการเร่งด่วนนะคุณเขย่าช่วยมันหน่อย เลยไปตากแดดไว้
อืม
แดดจะช่วยให้ละลายได้เร็ว จำไว้นะว่าสีชะลักมันจะต้องเป็นสีกาแฟเย็นนะอย่าเผลอไปกินนะ มันมีเรื่องจริงนะนี่จานอย่าเล่าไม่ใช่เรื่องขำนะเรื่องจริงเลย
อาจารย์ครับเวลาจะใช้นี่ต้องเอามากรองอีกทีไหมหรือว่าใช้ทาได้เลย
ใช้ได้เลยครับถ้าคุณบ่งนี้ใช้ได้เลยแต่ที่กองนี่หมายความว่าอย่างแกลลอนเนี่ยทำไมเราต้องกองเพราะเราไม่รู้ที่มาของมัน คนที่ทาอาจจะไปเลอะทรายหรือเทกลับคืนไปเลอะขี้ฝุ่นเทกลับคืนไป เราก็ต้องกรองเพื่อเอาตัวเนื้อชะแลกออกมาใช้ ไอเศษสกปรกมันจะถูกกำจัดออกไป นะเดี๋ยวกรองเราจะเห็นว่ามันมีสิ่งสกปรกจริง วัสดุที่กรองเนี่ยไม่ไกลตัวเรานะครับที่บ้านเรามีไหม ใครที่แต่งงานแล้วมีหมดนะสุภาพสตรีมีหมด
ก๊อฟมีไหมก๊อฟ
ไม่ใช่จะไปลงทุนเดี๋ยวคืนนี้ไปนั่งกินเหล้า คาเฟ่นะน้องขอถุงน่องหน่อย อย่าไปทำนะคุณเดินเข้าไปเซเว่นเลยไม่ต้องไปอายซื้อถุงน่องเต็มตัวไม่เต็มตัวมีขายกองด้วยถุงน่องอย่าดีเพราะถุงน่องมันเป็นไนลอน นะแล้ว
โลละประมาณ350ถึง 550
มันใช้ได้เยอะมากเลยถุงน่องถุงหนึ่งนะคุณไม่ต้องไปซื้อของที่มันดีไอ้ตะกร้าที่เป็นทองเหลืองจะไปใช้มันตัน
เข้าใจจ้ะ
เมื่อกี้มีคำถามว่าอาจารย์ครับพ่นได้ไหม ชะแลกพ่นได้แต่เขาไม่นิยม เพราะว่าชะแลกเนี่ยเวลาเราพ่นเป็นสเปรย์ออกไปเนี่ย มันจับตัวเร็วมันเป็นยางไม้ มันจะทำให้ระบบกาคุณเนี่ยตัน
อ๋อหมายถึงว่าฉีด
ใช่เขาถึงไม่นิยมไปพ่นนิยมว่าทา นะครับเพราะถ้าเราไปพ่นเราต้องมีความรวดเร็วในการล้าง ถ้าเราล้างไม่ดีมันทำให้เราไปพ่นสีอย่างอื่นไม่ได้
กัน
นะครับโอเคนะ
ค่ะ
ปี๊บสังเกตเวลาซื้อภาชนะ ให้สังเกตเขาแพ็คดีไหม นะไม่ใช่ว่าไปซื้อแบบไอ้ดำๆด่างๆนะกระดาษมาแปะอะไรพวกนั้นเราได้ทุกประเภทเลย
ผสม
ผสมนะหรือก็ไม่ดีคุณภาพไม่ดี
อาจารย์แอลกอฮอล์นี่เราเปิดแล้วใช้ได้นานแค่ไหนอ่ะ
อ๋ออยู่ได้ตลอดครับถ้าคุณไม่รีบใช้นะเปิดแล้วคุณต้องเก็บอุปกรณ์ไว้ปิดเหมือนเดิม
อ๋อ อืม
มันจะมีกระดาษแข็งมาให้สำหรับการระเหยตัว
อ๋อ
นะครับเพราะแล้วต้องปิดให้มันแน่นนะครับ พรุ่งนี้เขาบรรจุให้เต็มปี๊บเพราะว่ามันมีลมแรงอัด
อืม
นะ11 ลิตรเพื่อใส่แค่นี้นะที่เหลือมันจะโคลงเคลงได้ไม่ใช่เขาไม่ใส่ให้เต็มเขาเจตนาเขา
อ๋อไม่ใช่ว่าโกง
นะป้องกันอุบัติเหตุนะครับ โอเคไหม ทินเนอร์ นะเดี๋ยวเรายังไม่ถึงเดี๋ยวไปพูดเรื่องทินเนอร์เนี่ยคุณย้อนกลับไปมองเลยว่าเฮ้ยเราซื้อทินเนอร์มาผิดแล้ว น้ำมันสน นะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปเราจะรู้เลยว่าต่อไปนี้เราต้องระวังแล้วเรื่องการใช้งาน ตอนนี้เรื่องแอลกอฮอล์รู้แล้วใช่ไหมแอลกอฮอล์แท้นะแอลกอฮอล์ผสมเป็นยังไง นะครับชะแล็กรู้แล้วนะไม่ใช่ว่าอย่าเห็นสำเร็จรูปแล้วเป็นชะแล็กไม่ใช่นะเป็นแปรรูป โอเคไหมครับนะแปรงอาจารย์หยอดให้ดูแล้วนะ ก็เห็นแล้วว่าเราหยอดยูรีเทนเพื่ออะไรให้มันไม่ขนไม่ร่วง
ระหว่างขนกับ
ขนไม่ร่วง
กาวร้อนหยอดได้แต่เสีย นะ
อะไรเสียอาจารย์
ขนแปรงเพราะกาวร้อนมันกัด
มันจะหลุด
อ๋อ
มันมีกรดของโซดาไฟถูกไหม
ขน
อันนี้มัน
มันไปกัดขนไหม้เลย
อ๋อ
ไม่ดีครับไม่ดีนะ แปรงพวกนี้เป็น PVC นะโดนไอโดนแลกเกอร์โดนแทนทินเนอร์มากๆมันหดตัว ทำให้กระด้างการทาไม่นิ่มเดี๋ยวคุณทาแล้วจะรู้เลย
หมายถึงว่าถ้าเอาแปรงพวกนี้ใส่ยูรีเทนแล้วมันจะทนขึ้น
ไม่ทนนะ <laughs> ไม่ได้
เฉพาะ
มันถูกกัดเพราะงานไม้
ตายอย่างเดียว
เดี๋ยวคุณทาแล้วคุณจะรู้ว่ามันมีคุณสมบัติจริงๆนะ เพราะต่อไปคุณก็จะติดตัวคุณไปตลอดเวลาซื้อ
เอาไปไทย
แปรงคุณจะเลือกใช้ที่ถูกต้องนะครับ โอเคนะเรื่องชะแล็กผสมให้ดูแล้วนะชะแล็กดีต้องเป็นตาเลยครับ นกนางแอ่นอย่าเป็นตาจิงโจ้จิ้งเหลนถือว่ามันมีโอกาสผสมถูกไหม
อ่านกนางแอ่น
ถ้านกนางแอ่นนี่เขาขายคุณภาพขายสินค้าเขาอย่างนี้ถ้าไม่ดีเนี่ยผมกลับไปที่ร้านเลยนะเฮ้ยคุณส่งของไม่ดีส่งไป นะเรามันการันตีตัวเขาเองแพงนิดนึงแต่ก็คุณใช้ได้เต็มเต็มกิโล ถูกไหมฮะ แต่ถึงบอกว่าเวลามาเรียนลูกพระดาบสเนี่ยคุณได้เรียนเนื้อหาจริงๆ รีฟิลอีกครั้งหนึ่งอาจารย์จะบ่งแชล็กให้ดูใหม่อีกทีดีไหม นะ ชะแล็ก1 กิโล ต่อแอลกอฮอล์เท่าไหร่5 ลิตรนะครับเอาง่ายๆเลยนะใส่ไปเนี่ยแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดแต่ถ้าเราไม่ผสมเยอะก็ใส่1ต่ออะไร3โดยปริมาตร
5 ลิตร
ชะแล็ก1ส่วนแอลกอฮอล์3ส่วนอันนี้ก็แบ่งเหมือนกันแต่ถ้าเรามีขวดอย่างนี้ง่ายๆเลยโลนึงใส่เลยเติมแอลกอฮอล์เท่าไหร่5ลิตร จบเลยให้ได้5ลิตรมันก็ละลายแต่ถ้าเราไม่มีปริมาณเยอะให้ใช้สูตร1ต่ออะไร
3
1ต่อ3ชะแล็ก1ส่วนแอลกอฮอล์เท่าไหร่
สามส่วน
3ส่วน มันจะเป็นก้อนนะดูนะครับถ้ามันเป็นก้อนเนี่ยค้อนเคาะหน่อย
เดี๋ยวไปรีบแล้วมึงคุยกันมาก่อน
1ต่อ 3อันนี้เป็น1ต่อ3นะ ในกรณีที่คุณไม่ตวงใช่ไหม นี่กันเราก็ใช้ กันแย่ เดี๋ยวเราจะผสม1ต่อ3นะครับ เราทำได้2วิธี1ถ้าเป็นกิโลก็ใส่ลงเลยกิโลหนึ่งต่อแอลกอฮอล์กี่ลิตร5ลิตร แต่ถ้าโดยปริมาตรก็คือแบ่งขวดเป็น4ส่วน ใส่ชะแล็กไปกี่ส่วน1ส่วนนะครับ
เดี๋ยว โตแล้วพี่เก็บดาวไว้
นะครับ ตอนนี้1ส่วน นี่คืออะไรชะแล็ก แอลกอฮอล์1ส่วน2ส่วน3ส่วนเกือบเต็มถูกไหม ใส่แอลกอฮอล์ไปเกือบเต็มแล้วมาเขย่าอ่ะมาเชิญแล้วครับ พอแล้วพอแล้ว เราสามารถเติมแอลกอฮอล์ไปได้อีกหน่อยหนึ่งแต่แค่นี้ก่อน นะแล้วปิดฝาเขย่า เอาใครมือเขย่าสักคนหนึ่งเขย่าเลยครับเขารีบใช้ด่วนเราเขย่าเลยนะแล้วไปตั้งแดดประมาณ1 ชั่วโมงมันจะละลายหมด แต่ถ้าคุณไม่รีบบ่งเลยตั้งไว้เฉย มันจะทำละลายมันเองโดยอัตโนมัตินะครับ
เอาอย่างนี้ถ้าเราจะอย่างนี้เราก็ต้องไปตั้งแดดเลยอาจารย์
เพราะถ้าเรารีบใช้นะเดี๋ยวเราต้องใช้นะ
อ่า
เราไปตากแดดไว้1 ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งแล้วใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องการใช้ด่วนนะครับนำไปตั้งไว้ที่แดด นะมันก็จะละลายภายใน1 ชั่วโมง แต่ถ้าเราไม่รีบเนี่ยทิ้งไปเลยยิ่งนานยิ่งละลาย ยิ่งนานวันยิ่งละลายเพราะแอลกอฮอล์มันระเหยตัวได้ไหมไม่ได้ถ้าเป็นขวด ที่เป็นขวดโค้ก นะที่มีซีลอยู่ในนะขวดโค้กขวดเป๊ปซี่เนี่ยและขวดพวกนั้นมันออกแบบมาทนกรด ถูกไหมครับยิ่งขวดพวกนั้นนะยิ่งละลายดี คุณเห็นขวดบิ๊ก3 ลิตรไหม บ่มชะแล็กดีมากเลยเพราะมันใหญ่ ใส่ไปแล้วคุณบ่มทิ้งไว้เลย นะแต่จำไว้ว่า เราอาจจะใส่ชะแล็ก1 ส่วนแอลกอฮอล์2 ส่วนก็ได้เขย่าให้เข้า แต่เราจำไว้ว่าเราใส่แค่2 ส่วน เวลาเราเติมแอลกอฮอล์เราดูต้องเติมกี่ส่วน ในปริมาณที่นำไปใช้งานนะครับนะ เนี่ยเงี้ยไปตากแดดเลยฮะเดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งเรามาใช้ ถ้าชะแล็กเยอะกว่าแอลกอฮอล์มันเหนียวหนืด ทายาก เวลาทาไปแล้วมันจะเป็นเส้น นะทำให้ผิวเราไม่เรียบ เพราะนั้นก็ถึงใช้อัตราส่วน1:3หรือเราเทสด้วยสายตาเรา จุ่มแล้วทามาโอเคไม่ข้นนั่นก็นำไปทาได้ สังเกตสัปดาห์ที่แล้วเราทาชะแล็กมาทาไปมันจะหนืด
มันข้น
บางคนทาไปเป็นฝ้าขาว นะบางคนก็เจตนาดีไปย้ำอยู่นั่นแหละยิ่งย้ำยิ่งเละ ถ้าเป็นฝ้าปุ๊บหยุดเลยเดี๋ยวมันจะกลับมาเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม โอเคไหมฮะนะ เข้าใจได้นะเอาทีไหมใครจะลองผสมดูเองบ้างเดี๋ยวว่าอาจารย์ ผสมก็ยังไงก็ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย มันเข้มข้นแล้วถูกไหม เราสามารถเติมแอลกอฮอล์ไปได้อีกดูจากเนื้อเนี่ยเข้มข้นเติมแอลกอฮอล์ไปได้อีก1 ส่วน นะคราวนี้ชะแล็กตัวนี้เราถ้าเรา ไม่มั่นใจมันสะอาด ก็ผ่านกระบวนการกรอง นะ กรองสักครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไปใช้ได้ดีแต่ถ้าเราไม่กรองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสกปรกหรือเปล่าบางทีเราทาเหลือเลยคืนไว้เหลือเลยคืนไว้ชะแล็กที่เหลือนะครับไม่ต้องเสียดาย มาเทไว้ในขวดแปรงคุณแอลกอฮอล์ล้างหน่อยมือรีดมาเทแอลกอฮอล์ใส่ไป นะเก็บไว้อย่าไปทิ้ง วันดีคืนดีคุณจะใช้งานก็เอาถุงน่องมากรองแล้วคุณก็ได้ชะแล็กที่สะอาด
แต่ก็เก่ง
โอเคครับใช่ โอเคนะเดี๋ยวใครจะลองบ่มชะแล็กดูเอานะได้นะก็เนี่ยสามารถเอาขวดใหม่มาเลยเนี่ย ลองดูนะเนี่ยลองตักดูบ่มดูใครจะบ่มเชิญนะครับ หรือไม่บ่มก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครอยากบ่มเดี๋ยวมาบ่มเอานะอาจารย์ตั้งไว้เนี่ยนะ